TikTok Shop Creator สมัครนายหน้าแบบบัญชีการตลาดด้วย seller ไม่ได้แล้ว แก้ไขอย่างไร กฎชุมชนใหม่ อัปเดตวันนี้ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซอนตุ Infinity แปด นะครับ ก็มีอะไรคนถามผมมา ผมก็ไม่ได้ไปศึกษานะ ผมก็เพิ่งรู้ข้อมูลวันนี้นะครับ ว่าวันนี้ TikTok เนี่ยเขาออกกฎใหม่มาก็คือ วันนี้ถ้าคุณอยากทำนายหน้ามีผู้ติดตามไม่ถึง พัน ใช่ไหมครับ แล้วคุณไปสมัครแบบ seller นะครับ คุณก็จะเป็นบัญชีแบบร้านค้า แล้วคุณก็ไปเปลี่ยนจาก seller มาเป็นแบบ marketing คราวนี้เนี่ยประเด็นคือคุณเปลี่ยนจากบัญชี marketing จากบัญชี Official เป็น marketing ไม่ได้ เพราะว่าเขามีเงื่อนไขแบบนี้เลย ผมให้เพื่อนๆดูเงื่อนไขตามนี้เลย ก็คือระยะเวลาต้องทดลองงานเนี่ยสามสิบ วันนะครับ แล้วก็มีการสั่งซื้อสินค้าเนี่ยอย่างน้อย ห้าร้อย รายการ แล้วก็เยอะแยะมากมายตามนี้อ่ะอย่าลืมหยุด stop และอ่านก่อน นั่นแปลว่าวันนี้เนี่ยคุณจะไม่สามารถนะครับสมัคร seller แล้วเปลี่ยนการเชื่อมโยงบัญชีแบบการตลาดเนี่ยเพื่อทำนายหน้าเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยหน้าเชื่อมโยงอันนี้เนี่ยเพื่อนๆจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ทีนี้หลายๆคนก็กังวลว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสมัครบัญชีแบบนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะขายสินค้าที่เป็นนายหน้าได้ไหม ผมก็จะบอกวันนี้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจ วันนี้ TikTok เขามีการอัปเดตใช่ไหมครับ การสร้างเพจร้านค้าให้กับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ใครยังไม่เข้า ใครเข้ามาในช่องของคุณเข้ามาในช่องของคุณเองเนี่ย คุณจะเจอคำว่าพื้นที่แสดงสินค้า เห็นไหมครับ ใครยังไม่ติดตามช่องตุ๊กฝากติดตามด้วย พื้นที่แสดงสินค้า คุณคลิกเข้าไปครับ พอคุณคลิกเข้ามา คุณจะเจอ showcase คำว่า showcase คืออะไร หลายๆคน หลายๆคนที่ถามผมว่า showcase มีการแสดงสินค้าอยู่ใน showcase แต่ไม่โชว์ที่หน้าตะกร้า วันนี้ TikTok ก็ทำเพจขึ้นมาให้คุณแล้วครับ แต่ครีเอเตอร์โค้ชครูกูรูหลายๆคนไม่เข้าใจ ว่ามันเป็นกิมมิคครับ มันเป็นลูกเล่นครับ วันนี้เนี่ยคุณสมัครนายหน้าแบบ seller แต่คุณสามารถมีร้านค้าแบบ showcase ได้นะครับ คุณสมัครเป็น seller แบบ Official ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแบบบัญชีแบบการตลาดครับ คุณสามารถที่จะไปสมัคร TikTok Creator ได้ และสามารถที่จะทำนายหน้าแบบ TikTok ได้ คุณเพิ่มสินค้าใน showcase สินค้าใน showcase จะมาโชว์ที่ตรงนี้ทั้งหมดครับ สินค้าที่คุณลงเองขายใน seller ก็จะมาโชว์ตรงนี้ทั้งหมดครับ แจ่มไหม ใครไม่เข้าใจรีบแชร์คลิปนี้ด้วย ใครยังไม่ติดตามช่องนี้ดูสาระช่องผมนะเป๊ะๆนะครับ ผมบอกเลย ใครเอาไปบอกต่อเนี่ย คุณได้บุญนะครับ แชร์ต่อคุณได้บุญนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องไปซีเรียส แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสนะครับว่าเฮ้ยวันนี้สมัครทำนายหน้าแบบ seller แล้วจะต้องเปลี่ยนบัญชีจาก Official มาเป็นบัญชีแบบการตลาด ไม่ต้องไปโฟกัสแล้ว เหลือเหลือแต่วิธีการก็คือคุณต้องมาเรียนรู้วิธีการเพิ่มสินค้าลงไปที่ showcase ซึ่งช่องนายตุ๊กมีสอน แล้วก็มีคอร์สสอนด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสและเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเฮ้ยสมัครนายหน้าผ่าน seller นะครับมีผู้ติดตามไม่ถึงพันเนี่ยไม่ได้แล้ว ดูคลิปนี้ให้เข้าใจแล้วคุณจะเข้าใจฉบับนายตุ๊กนะครับ ก็ฝากแชร์นะครับ เพื่อนๆฝากแชร์นะ ติดตามช่องนายตุ๊กด้วย